น้องๆอาสาทีมแรกๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยบอกว่าไฟลุกแรงมากแล้วก็วินาทีนั้นเนี่ยได้ยินเสียงร้องอยู่ในรถอยู่เลยซึ่งสะเทือนใจมากเลยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือผมอยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานให้หาหลักฐานการเกิดเหตุให้ชัดเจนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้มากที่สุดว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงประตูรถสังเกตดูว่ามันมีทั้งหมด4บาน ประตูบนรถคันนี้มี4บานแต่ทำไมถึง มีความสูญเสียเยอะขนาดนี้
นายยอดครับในส่วนของประตูฉุกเฉินนะฮะที่บอกว่าเปิดไม่ได้เลยมันเกิดจากสาเหตุอะไร
ผมไม่มั่นใจว่าอาจจะเปิดในรถอาจจะเปิดไม่เป็นหรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะครับเพราะตอนนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เหตุการณ์เนี่ยมันจะต้องแล้วผมเดินย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเหตุจะเห็นว่ารอยล้อของรถ ฝั่งซ้ายเนี่ย มีรอยครูดมาเหมือนเป็นรอยยางดำเนี่ย เป็น100 เมตรเลยแล้วก็ฝั่งขวาของตัวรถเนี่ย มี barrier ฝั่งขวาเนี่ยถูกรถเด็กครูดมาเหมือนกับรถสีมา สีพยายามให้หยุดหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้เจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บหลักฐานเดี๋ยวเก็บบนรถเสร็จก็จะขอความร่วมมือช่วยเปิดทางเพื่อให้ไปเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุจนถึงตั้งแต่เริ่มจุดที่เริ่มเลยเป็นตอหม้อเสาที่801เลยนะครับซึ่งห่างจากนี้ไปเป็น100 เมตรเลยครับ ในตอนนี้มีแค่ตอนแรกนะครับที่มันชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าเราอยากได้จำนวนของเด็กที่โดยสารมาและตอนนั้นคือโกลาหลมากแต่หลังจากสถานการณ์เปลี่ยนผ่านไปเริ่มนิ่งเริ่มเช็คได้เริ่มเอามารวมกันแล้วเช็คชื่อจนครบตอนนี้คือสรุปยืนยันเลยว่ามีเด็กสูญหายพร้อมคุณครูไปเนี่ยคือแค่23รายบนรถครับผมไม่เจอนะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า คุยอยู่ตอนแรกเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอยู่แต่ว่าตรงจุดที่เริ่มต้นน่ะมีรถคันหลังซึ่งเป็นผู้ขับรถทัวร์คันหลังเขาตามมาเขาพยายามช่วยเด็กเขาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาถูกไฟคลอกด้วยไฟมอกคลอกหัวเขาเลย
ก็คือคนขับรถคันที่3นี่แหละครับ
คนขับรถตามคันที่3ครับเขาพยายาม เขายังอยู่ที่เกิดเหตุเลยเขาอยู่ตรงจุดที่ชนตอนแรกครับเขาเสียใจมากเขาเล่าด้วยน้ำตาเลยว่าเขาพยายามช่วยเด็กให้ได้มากที่สุดไม่รู้เลยว่าช่วยได้เท่าไหร่คือพยายามจะเข้าไปแต่เข้าไม่ได้แล้วก็นั่นจะเป็นผมคิดว่าคนที่ขับรถเนี่ยคนนั้นน่าจะเป็นคนแรกๆที่พยายามจะเข้าไปช่วยเด็กก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงเลย เพราะว่าเขาเป็นคนขับรถตามเป็นคันที่3ตามคันที่2นี่มา
ครับตอนนี้ชัดเจนนะครับว่าที่พบบนรถเนี่ยนะครับก็คือ23ร่างเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก2ร่างนะครับคุณผู้ชมครับเป็นทั้งหมด25คนนะครับแล้วก็ อีก19คนรอดชีวิตนะครับรวมทั้งหมดเป็น44คนครับคุณผู้ชมครับในส่วนของคนขับรถนะครับที่เรากำลังตามหากันตั้งแต่แรกเลยครับตอนนี้นายยอดเป็นคนเปิดเผยแล้วนะครับว่าคนขับรถเนี่ยอยู่ที่ไหนคนขับรถเจอนะฮะตั้งแต่แรกเป็นผู้รอดชีวิตครับนั่นหมายความว่าทางเจ้าหน้าที่จะนำตัวไปสอบปากคำแล้วหรือไม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่มั่นใจรอทางเจ้าหน้าที่ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของคนขับรถแต่ยืนยันว่ารอดชีวิต